กองทัพไทยแฉค่ะเขมรซุกทุ่น PMN สอง อือ สามพันเจ็ดร้อย ลูก โดนจับได้ Safety pin ยังอยู่ไม่ใช่ของตกค้าง กองทัพไทยแฉกัมพูชาค่ะมีทุ่นระเบิดสังหารบุคคล PMN สอง อย่างน้อยกว่า สามพันเจ็ดร้อย ลูก เตือนเขมรอย่าบิดเบือนว่าทุ่นระเบิดเก่าตกค้าง พบเป็นของใหม่ชัดเจน ตรวจพบที่ยังไม่ได้ใช้งานจากที่พักทหารเขมรบนภูมะเขือ แบบยังมี Safety pin อยู่ครบพร้อมเอาไปวางเพื่อทำร้ายทหารไทยค่ะ สืบเนื่องจากพลตรีวิทัยลายถมยาค่ะโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทย เปิดเผยว่าตามที่มีการเผยแพร่ข้อมูลบิดเบือนในสื่อออนไลน์ของฝั่งกัมพูชา เกี่ยวกับทุ่นระเบิดที่ตรวจพบในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชานั้น ขอชี้แจงข้อเท็จจริงค่ะเพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องต่อสังคมดังนี้จากเหตุการณ์ที่กำลังพลไทย ห้า นายค่ะ ประสบเหตุเหยียบทุ่นระเบิดในพื้นที่ชายแดน ผลการตรวจพิสูจน์ค่ะ โดยเจ้าหน้าที่ศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติ ยืนยันว่าเป็นทุ่นระเบิดสังหารบุคคลชนิด PMN สอง ใหม่ทั้งหมดที่ถูกวางแบบพร้อมใช้งาน โดยมีการถอดอุปกรณ์ safety และมีการกลบพรางอย่างแนบเนียนค่ะ สภาพทุ่นมีความใหม่ตัวอักษรคมชัด และเมื่อรื้อถอนพบว่าสปริงเข็มแทงชนวนและชิ้นส่วนภายในอยู่ในสภาพใหม่สมบูรณ์ไม่ใช่ทุ่นเก่าตามที่ฝ่ายกัมพูชานั้นกล่าวอ้างนะคะ นอกจากนี้ค่ะที่บริเวณภูมะเขือยังตรวจพบทุ่นระเบิดในสองลักษณะ โดยลักษณะแรกค่ะคือทุ่น PMN สอง ที่ยังไม่ได้ใช้งาน โดยหางปลานั้นยังคงติดอยู่ครบถ้วนค่ะ สะท้อนให้เห็นว่ากัมพูชามีทุ่นชนิดนี้ไว้ครอบครองเพื่อเตรียมใช้งาน ซึ่งถือว่าเป็นการละเมิดอนุสัญญาออตตาวาโดยตรงค่ะ และมีหลักฐานเชื่อมโยงว่าทุ่นเหล่านี้ถูกนำไปใช้งานจริงในหลายพื้นที่รวมถึงกรณีที่ทำให้ทหารไทยได้รับบาดเจ็บค่ะ ส่วนอีกลักษณะหนึ่งค่ะ เป็นทุ่นที่รื้อถอนขึ้นจากพื้นดิน ในสภาพที่ถูกวางใช้งานแล้ว อยู่ในสภาพพร้อมทำงานค่ะ บางลูกเนี่ยมีร่องรอยของเข็มแทงชนวนที่เริ่มทำงาน แต่ยังไม่สมบูรณ์ค่ะ การรื้อถอนดำเนินการโดยทหารราบเพื่อรวบรวมไว้ และต่อมาส่งให้เจ้าหน้าที่ ที แม็ก มาดำเนินการนิรภัยและทำลายตามมาตรฐานสากลโดยทุกครั้งค่ะที่ทำการนิรภัย เจ้าหน้าที่จะต้องถอดตัวจุดระเบิด detonator และ booster ออก เพื่อลดความเสี่ยงและป้องกันอันตรายค่ะ ในส่วนของความโปร่งใสค่ะ ประเทศไทยได้ดำเนินการตามอนุสัญญาออตตาวาอย่างเคร่งครัด โดยพื้นที่ช่องบกและช่องอานม้าที่เกิดเหตุ เป็นพื้นที่ที่ ที แม็ก เคยกวาดล้างทุ่นระเบิดแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และมีการรายงานต่อที่ประชุมอนุสัญญาทุกปี โดยไม่เคยพบทุ่น PMN สอง แต่อย่างใดค่ะ ขณะเดียวกันประเทศไทยไม่เคยมีทุ่นชนิดนี้อยู่ในครอบครอง และได้ทำลายทุ่นระเบิดคงคลังทั้งหมดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ค่ะ รวมถึงครั้งสุดท้ายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยไม่มี PMN สอง อยู่ในบัญชีแม้แต่ลูกเดียว ในทางกลับกันค่ะ เอกสารรายงานต่ออนุสัญญาออตตาวา ณ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ในปี สองพันยี่สิบสี่ มีการระบุชัดเจนค่ะว่ากัมพูชายังคงครอบครองทุ่นระเบิดสังหารชนิดบุคคล PMN สอง และชนิดอื่นๆ รวมกว่า สาม พันเจ็ดร้อย ลูกค่ะ โดยอ้างว่าเก็บไว้เพื่อการฝึกตามมาตรา สาม ของอนุสัญญา แต่การลักลอบนำทุ่น PMN สอง มาวางในเขตอธิปไตยของประเทศไทย ถือเป็นการละเมิดอนุสัญญาอย่างร้ายแรง และสามารถเอาผิดได้ตามกฎหมายระหว่างประเทศค่ะ กองทัพไทยโดยศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติ ขอเน้นย้ำว่าข้อเท็จจริงทั้งหมดที่ตรวจสอบได้จากหลักฐานทางเทคนิคและการพิสูจน์โดยตรง ยืนยันชัดเจนว่าทุ่นระเบิดที่ทำให้กำลังพลของไทยได้รับบาดเจ็บเป็นทุ่นระเบิดใหม่ชนิด PMN สอง ที่ฝ่ายกัมพูชานั้นลักลอบนำมาวางไว้ในพื้นที่ชายแดนไทย ไม่ใช่ทุ่นเก่าตามที่มีการกล่าวอ้างนะคะ เหตุการณ์นี้จึงสะท้อนให้เห็นถึงการละเมิดอนุสัญญาออตตาวา และเป็นการกระทบต่ออธิปไตยของประเทศไทยอย่างไม่อาจปฏิเสธได้